สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะพาไปชมสวนเช่นเดิมนะคะ ก็จะมีทั้ง มีแม่พันธุ์ให้ชมด้วยนะคะ ถ้าต้นไหนมีแบ่งหนูก็จะแจ้งราคาไว้นะคะ เหมือนเดิมค่ะทางสวนหนูมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ได้ทั้งปลายทางแล้วก็โอนเลยใครสนใจแบบไหนนะคะ ก็จดชื่อแล้วก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0642824363 นะคะ จะส่งให้ได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ คิดเท่าเดิมทั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้ที่หล่อน้ำไว้นอกตู้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูต้นแรกกันก่อนเลยค่ะ ต้นนี้นะคะจะเป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวังนี่ค่ะพญาพันวังก็จะมีแบ่ง 50 บาทนะคะสำหรับพญาพันวังขอบใบมันก็จะผิวๆนิดนึงนะคะ แต่ผิวไม่เยอะค่ะ เป็นแบบคลื่นๆนะคะ แล้วก็จะกัดออกโทนแดงนะคะ กัดแดงมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้แดงแจ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งแดดดียิ่งสีจะดีนะคะ พวกบอนสีเขาชอบแสงนะคะ แสงแต่ก็ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ชอบแดดประมาณใต้สแลน60 ถึง 70นะคะ แล้วมันขึ้นอยู่กับฤดูกาล ถ้าหน้าร้อนเนี่ยก็ต้องทึบกว่าเดิมหน่อยเพราะว่าแดดมันจะแรงนะคะนี่พญาพันวังตอนเด็กอาจจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ หรือว่าอาจจะโทนขาวนะคะ แต่ว่าไซส์ที่หนูส่งเป็นไซส์กระถาง4 นิ้วก็เริ่มกัดแล้วค่ะ ต้นละ50 บาทนะคะ อันนี้นางรากสดแผงนะคะ นางรากสดแผงก็สวยนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะสำหรับนางรากสดแผงค่ะ ตัวนี้ยังไม่มีลูกนะคะนี่ค่ะ สีแดงกับสีโทนดำๆนี่นะคะ นี่เป็นลูกไม้ค่ะ อันนี้เทวกรรมลังรักนะคะ เทวกรรมลังรัก ต้นนี้นะคะ อันนี้เริ่มกัดสีมาแล้วแต่มีป้ายอยู่ประมาณ2ใบนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ เทวกรรมลังรักค่ะ ก็100จะมีต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะนี่ค่ะ100 บาทนะคะ มี2ต้นนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มเติมเดี๋ยวหนูเช็คให้นะคะสำหรับเทวกรรมลังรักนะคะ ที่เริ่มกัดสีแล้วนะคะ มีด่างบ้างนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ ปีกนางฟ้านะคะ ราคา50 บาทค่ะ ปีกนางฟ้า นกน้อยนำโชคนะคะ ราคา60ค่ะ ไก่อัมพันธ์ค่ะ ต้นละ50 บาทนะคะสำหรับไก่อัมพันธ์ไก่ตัวนี้จะกัดออกโทนแดงนะคะลายๆเหมือนหางไก่ค่ะ อันนี้เป็นนกน้อยนำโชคนะคะ สวยมากนกน้อยนำโชคต้นละ60 บาทนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ชื่อว่ามหาดไทยนะคะ มหาดไทยใบแข็งนะคะ ตัวนี้เม็ดจะออกชมพูนะคะก้านเส้นก้านใบดำนะคะ ก้านกระดำนะคะ แล้วก็เส้นใบกระดำตัวนี้ต้นละ100 บาท ชื่อมหาดไทยนะคะ เทพอัสดงตัวนี้เป็นไม้แบบเข้มๆนะคะ หูเกยกันเลยแบบนี้นะคะ เส้นใบดำนะคะก้านดำพื้นออกเขียวนะคะ เขียวแบบเขียวอมแบบเปื่อๆดำนิดนึงนะคะ ตัวนี้ต้นละ50 บาท ชื่อว่าเทพอัสดงค่ะ ม่วงจรัสสกุลนะคะ ตัวนี้ใบหยิกสวยนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ ม่วงจรัสสกุล กระถาง4นิ้วค่ะ วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกระถาง4นิ้วนะคะ สวยมาก เทพทรงศีลนะคะ เทพทรงศีล อันนี้กระถางละ80 บาทค่ะ เทพทรงศีล ทรงใบเหมือนรูปหัวใจนะคะ สวยมากเลย พื้นมันจะกัดชมพูเรื่อๆด้วยนะคะ ราคาต้นละ80ค่ะ อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ ด่างมาบ้างนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ให้ไป50 บาทค่ะ สัจธรรมนะคะ สัจธรรมราคา35 บาทค่ะ สัจธรรม เป็นไม้เปิดๆนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า ม้ากันทกะนะคะ ราคา35 บาท ตัวนี้อยู่ตับพุทธประวัติค่ะ อันนี้นางวารีนะคะ ตอนเด็กๆจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ นางวารีมีแบ่ง35 บาทเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้โทนออกชมพูนะคะ เม็ดก็เริ่มมาบ้างแล้วนะคะ ในบางใบ ตัวนี้มีชื่อว่าเพชรจินดานะคะ เพชรจินดาก็จะมีแบ่ง120 บาทนะคะสำหรับเพชรจินดาโตมามีหูใต้ใบเยอะมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้นพเก้านะคะนพเก้าแบบป้ายจะให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาทค่ะนพเก้าป้ายเนี่ยค่ะพญาพันวังก็จะเริ่มกัดมาตั้งแต่เด็กแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ ตัวนี้มีแบ่ง50 บาทค่ะพญาพันวังกระแจะจันนะคะต้นละ50 บาทค่ะโทนแดงๆนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นพะไวนะคะพะไวการกระแดงค่ะ อันนี้50 บาทนะคะพะไว นายทองเหม็นนะคะต้นละ100 บาทค่ะ นายทองเหม็นใบพิ้วๆนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นบางใหญ่นะคะ หน้าสวยมากหน้าหวานๆนะคะ ตัวนี้ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ บางใหญ่หน้านี้ค่ะ นะคะอันนี้ก็บางใหญ่เหมือนกันนะคะ ให้ไปต้นละ100นะคะสำหรับบางใหญ่ ชมปานนะคะชมปานเป็นไม้ที่สวยมากนี่ค่ะ เริ่มชมพูเรื่อยๆมาแล้วนะคะนี่อันนี้มีแบ่งต้นละให้ไปต้นละ80 บาทนะคะชมปาน พระเก้าแผงนะคะนพเก้าแผงให้ไปอยู่ที่ราคา35 บาทค่ะ นพเก้าแผงนะคะ35 บาท หรือว่ามีชื่อใหม่แล้วนะคะเขาชื่อว่านพศูนย์ค่ะ อันนี้แก้วมังกรนะคะ ก็จะมีอันนี้ไซส์80 บาทนะคะนี่ค่ะเปิดๆสวยมาเลยนะคะ ราคา80ค่ะเนี่ยค่ะทวีลาบนะคะ หน้าแบบ ที่แบบว่าเป็นอีกหน้าหนึ่งที่หนูชอบเรียกว่าหน้าม่วงนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง100 บาทค่ะ นาลีบุรพานะคะ ไม้ป้ายชมพูค่ะ150 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นกุมภกันนะคะ กุมภกันเริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะ ต้นละ50นะคะสำหรับกุมภกันนะคะ ยักษ์กุมภกันตับรามเกียรติ์ค่ะ ถ้าใครชอบสีแดงนะคะต้นนี้ตอบโจทย์มาก เขาชื่อว่าเลิศมงคลนะคะ เลิศมงคลให้ไปอยู่ที่150 บาท เป็นกระถาง4นิ้วนะคะ อันนี้ชื่อว่ามหาราชนะคะ มหาราชเป็นไม้ป้ายบอนเก่านะคะ150 บาทค่ะ ฟอร์มนี้นะคะ กระถาง4นิ้วค่ะ ฟอร์มประมาณนี้เลย ถ้าใครมีกระถาง4นิ้วที่บ้านก็ลองเทียบดูได้นะคะ เพราะว่าบางทีหนูให้ดูใกล้ๆมุมกล้องมันอาจจะผิดนิดนึงนะคะ ผิดพลาดนิดนึงนะคะ ลองเทียบกระถางดูได้นะคะ เพราะว่าบางทีหนูให้ดูลายใบชัดๆนะคะ ตัวนี้ ไม้ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์นะคะ ฟอร์มใหญ่ฟอร์มเล็กฟอร์มสูงนะคะ เพราะไม้บางตัวมันเป็นไม้ที่แบบก้านสั้นก็มีนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์เลยวันนี้เป็นกุมภกันค่ะ กุมภกันยังมีจำนวนหลายต้นอยู่นะคะ แบ่งไปอยู่ที่ต้นละ 50 บาทค่ะ อันนี้พญาไกรสอนสิงหราชนะคะ หรือว่ารัตนบุรีนะคะ แบ่งไป 80 บาทค่ะนี่เจ้าจักรพรรดิแบบไม่ด่างนะคะ ต้นละ 50 ค่ะ นี่เริ่มกัดเม็ดมาแล้วนะคะ อันนี้ชื่อว่านินซับนะคะ หรือนินละซับนะคะ อันนี้นะคะฟอร์มประมาณนี้ อันนี้เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 120 บาทนะคะสำหรับนินละซับนะคะ กระถาง 4 นิ้วค่ะยุทธหัตถีนะคะ ต้นแข็งมาก อันนี้เหลือต้นเดียวนะคะ ตัวนี้ให้ไป 100 บาทค่ะ ยุทธหัตถี ตัวนี้จะชื่อว่าหนุมานจองถนนนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ตัวนี้ต้นใหญ่แล้วเดี๋ยวหนูพาไปดูต้นแม่นะคะเนี่ยค่ะหนุมานจองถนนมีแบ่งต้นละ 50 บาทนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ 50 บาทเท่านั้นนะคะ ต้นแม่มันจะออกแดงๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ต้นแม่อาจจะโทรมนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่ง 50 บาทนะคะหนุมานจองถนนสวยมากค่ะ ใครชอบโทนแดงๆนะคะ แล้วมันจะมีเส้นใบสีขาวตัดกันนะคะ สวยมาก สาวารินนะคะ สาวารินมีแบ่ง 50 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรพาทรพีนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง 100 บาทนะคะ เป็นบอนเก่าหายากค่ะ ตัวนี้นะคะทรพาทรพี ชายชน ตอนนี้มีไซส์ป้ายสวยๆ 150 อยู่นะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้วค่ะ อันนี้ขุนสี่คชคงนะคะ มีแบ่ง 35 บาทนะคะ ก็โตกัดสวยค่ะ กัดออกโทนแดงๆนะคะ ตัวนี้ม้านะคะ ม้าสีหมอกม้าตัวนี้จะสีแปลกกว่าเพื่อนนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง 90 บาทนะคะ ม้าสีหมอก อันนี้ชื่อว่าสีมรกตนะคะ สีมรกตต้นละ 100 ค่ะ สาวาลินนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะกระฟอร์มกำลังสวยเลยกนกพรนะคะกนกพรมีเม็ดแดงเม็ดชมพูนะคะ อยู่ใน1ใบนะคะ สวยมากกนกพรก็เป็นไม้เก่านะคะ ตัวนี้ให้ไป 80 บาทค่ะกนกพร นกวายุพักนะคะต้นละ 50 บาทค่ะ รวงราชเสน่หานะคะต้นละ 35 บาทนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่นกวายุพักนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปหาดูต้นแม่นกวายุพักนี่ค่ะ ต้นแม่นกวายุพักจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอที่หนูเลี้ยงไว้นะคะ อยู่ในกระถางเดียวกันหมดเลยนะคะ แต่ว่ากอมันอาจจะแบะนิดนึงช่วงนี้นะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ฝนตกมันทำให้กอแบะเหมือนกันนะคะ อันนี้มีแบ่งต้นลูกกระถาง4 นิ้วอยู่ที่ 50 บาทค่ะสำหรับนกวายุพักนะคะ อันนี้นะคะเป็นเนี่ยค่ะ โอ้สวยมาก อันนี้คือภูพิงนะคะภูพิงก็จะมีแบ่งกระถาง4 นิ้วอยู่ที่ราคา 150 บาทนะคะ เป็นไม้ป้ายบอนเก่านะคะ สีสวยมาก ออกโทนหวานๆนะคะ แล้วก็จะป้ายเขียวๆมาแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ชื่อภูพิงนะคะภูพิงต่อไปนะคะตรงนี้อันนี้องครักษ์นะคะนี่องครักษ์ก็ใบใหญ่ค่ะใบสวยนะคะองครักษ์มีแบ่ง100นะคะ100 บาทนะคะ มีต้นเดียวค่ะลูกเพิ่งออกนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเพชรมณีนะคะเพชรมณีก็จะมีแบ่งต้นกระถาง4 นิ้วอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสำหรับเพชรมณี เมื่อวานยังไม่ได้พาดูฝั่งนี้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเพชรมณฑลนะคะเพชรมณฑล มันจะเป็นพื้นออกสีแดงๆนะคะบางอันมันก็จะมีเขียวติดมาบ้างหัวใบแบบนี้นะคะตัวนี้เพชรมณฑลจะมีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะเม็ดอาจจะยังไม่ค่อยกัดเท่านี้นะคะเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะมันเป็นพื้นแดงเลยนะคะมันจะค่อยๆกัดเม็ดมาเรื่อยๆค่ะ ไปค่ะมาดูด้านนี้ต่ออันนี้ก็ภูพิงเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม้เหลืองนะคะตัวนี้ยังไม่ได้ผ่าเลยช่วงนี้กำลังไล่ผ่าอยู่นะคะพ่อกำลังไล่ผ่าแต่ว่าบางทีมันจะไม่ทันนะคะตอนนี้อันนี้นางวิชุดานะคะนางวิชุดาก็ยังมีแบ่งอยู่ที่150 บาทนะคะนางยักษ์วิชุดา นี่ค่ะ ลมเริ่มมานะคะมีลมแต่ไม่ค่อยมีฝนนะคะช่วงนี้ฝั่งนู้นจะเป็นนู้นค่ะ โอ้อนุนารีบุรพานะคะริมสุดนะคะต้นแม่เขาก็จะมีต้นลูกแบ่ง150 บาทนะคะนารีบุรพา อันนี้ไม่รู้แผงมาจากตัวไหนนะคะเดี๋ยวต้องดูใบใหม่ก่อนเพราะบางทีมันช็อตสั้นนะคะแต่ทรงใบแบบนี้คล้ายๆนางรากสดนะคะการป้ายของเขาแล้วแต่บางทีเวลาผ่าหัวแล้วนะคะรูปใบมันจะผิดทรงไปเดี๋ยวมันจะค่อยๆกลับมาใหม่นะคะ เพราะว่ามันโดนผ่าหัวเข้าไปแบบบางทีมันก็จะช็อตสั้นบ้างหรือใบเล็กลงใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เกิดขึ้นได้นะคะ นี่ชายชนนะคะชายชนอันนี้เป็นฟอร์มต้นแม่เขาค่ะ อุ้ย อันนี้แผงไปเลยเนี่ยค่ะ กลายเป็นมีสองแฉกในหนึ่งใบไปเลยนะคะ อันนี้ก็โทนชมพูชมพูค่ะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ชุดนี้หนูแบ่งออกไปเกือบหมดแล้วนะคะนี่ใบแข็งมาก นะคะเดี๋ยวถ้ามีชุดใหม่เดี๋ยวหนูเอามาแบ่งเพิ่มนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ ตอนนั้นน่าจะแบ่งไปประมาณเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะสำหรับชุดนี้น่าจะเริ่มผ่าชุดใหม่ไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันลูกไม้จากเมล็ดนะคะตัวนี้ยังไม่ได้ผ่าเลยนะคะเหลือใบเดียวแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาไปผ่านะคะเดี๋ยวรอลงหัวอีกนิดนึงนะคะ พญาไกรสอนสิงหราชหรือรัตนบุรีนะคะมีแบ่ง80 บาทนะคะตอนโตจะประมาณนี้นะคะสีสวยค่ะโตมันจะกัดสวยแล้วก็แบบหน้ามันจะออกแนวแบบ เขาเรียกอะไรเงาเงานิดนึงนะคะสวยมากค่ะต้นแม่สิริโชคนะคะสิริโชคมันจะออกโทนชมพูนะคะชมพูเนี่ยค่ะตัวนี้มีต้นลูกกระถาง4 นิ้วแบ่งอยู่ที่150 บาทนะคะสำหรับสิริโชคมีต้นเดียวค่ะ นะคะมีต้นลูกต้นเดียวนะคะหนูเช็คมาแล้วนะคะตัวนี้มีกระถาง4 นิ้วค่ะแบ่งอยู่นะคะ ตรงนี้ใบตีกันนิดนึงลมมันแรงมากนะคะ พญามนตอนนี้จะมีหน้านี้แบ่งนะคะ อยู่ที่50 บาทนะคะ หน้านี้นะคะ ต้นแม่เขาเนี่ยค่ะ นี่อันนี้ก็ใช่แม่เขาเหมือนกันนะคะ นางสวาหะนะคะ มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทค่ะ นี่อันนี้แถวแถวนี้จะเริ่มยุบลงหัวเพิ่มเติมแล้วนะคะ นี่เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่ได้ใส่น้ำให้เขาเลยเพื่อให้เขาลงหัวนะคะ ช่วงแถวแถวนี้นะคะ อันนี้ก็แม่นารีบุรพาอีกต้นหนึ่งนะคะนี่แบ่ง150นะคะ นารีบุรพาแล้วก็อันนี้เพชรมณีค่ะ เพชรมณีเป็นไม้กาสีนะคะ ตอนเด็กเป็นสีเขียว ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ ยังเขียวอยู่นะคะ ตอนเด็กๆนะคะสักกานิมิตนะคะ ถ้าสักกานิมิตก็คือมัคควานไม่ป้าย ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคาอยู่ที่40 บาทนะคะสักกานิมิตค่ะ หงเหินนะคะ หงเหินมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ หงเหินก้านดำนะคะ ตัวนี้มนเทียนทองนะคะ มนเทียนทองก็มีแบ่ง150ค่ะ โอ้ยโอ้ยนี่ค่ะ ใบเด้งๆเลย ไก่มงคลนะคะ ไก่มงคลมีแบ่ง80 บาทค่ะ ไก่มงคล อันนี้กุมภกันนะคะ ยักษ์กุมภกันออกใบพลิ้วๆนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่ง50 บาทนะคะ ต้นนู้นก็ใช่ค่ะ นี่นะคะ กุมภกัน เขื่อนนะคะเขื่อนสิริกิติ์มีแบ่ง50 บาทค่ะเขื่อนสิริกิติ์ ตัวนี้จะเป็นไก่ราชาวดีนะคะ มีแบ่ง35 บาทค่ะ อันนี้หนุมานอมมะพานะคะ มีแบ่งอยู่40 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไรโทนชมพูนะคะ โทนชมพู อันนี้กำแพงแสนนะคะ มีแบบเปิดเขียวเปิดแดงแล้วแต่ใบนะคะ มีแบ่ง35 บาทค่ะสำหรับกำแพงแสนนะคะ ใบใหญ่มากค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นไก่นะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งมีแบ่ง50ค่ะ ไก่ฝรั่งม่วงจรัสสกุลนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะ100 บาท หยาดฝนค่ะหยาดฝนก็จะมีแบ่งอยู่ที่80นะคะ ใบพิ้วๆแข็งๆค่ะ นี่อันนี้ขุนขจรเดเอ้ยไม่ใช่ขุนขจรเดขออภัยนะคะ ขุนศรีโคชคงนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง35ค่ะ หนุมานออกศึกนะคะหนุมานออกศึกมีแบ่ง50 บาทนะคะตัวนี้ขอบใบไหม้นิดนึงนะคะโดนแดดเผานะคะ อันนี้มีแบ่ง50นะคะสำหรับหนุมานออกศึกค่ะนี่ค่ะทวีลาบหน้านี้นะคะ มีแบ่งอยู่นะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ ทวีลาบหน้าม่วงนะคะ มีแบ่งอยู่นะคะ นี่ต้นแม่กระแจะจันค่ะ กระแจะจันก็มีแบ่ง50 บาทค่ะ ถ่ายยากนิดนึงกระแจะจันมันใบเงานะคะ ชอบแบบว่าเล่นสีเล่นแสงนะคะ ตัวนี้ค่ะ ชอบกระทบแสงแล้วสีเปลี่ยนนะคะ เนี่ยค่ะ มิตรไมตรีนะคะ ก็จะมีแบ่งต้นละ100 บาทนะคะสำหรับมิตรไมตรีค่ะ สวยมากใบแข็งมากนะคะ ตัวนี้ ทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์ก็จะมีแบ่ง70 บาทนะคะ ก็จะเป็นไซส์ที่ เพิ่งเริ่มกัดสีนะคะ ยังไม่กัดเยอะขนาดนี้เป็นเขียวนะคะ เขียวแล้วก็เริ่มแต้มจุดๆมานะคะ นี่อันนี้ก็เป็นต้นที่กัดเต็มที่อีกต้นหนึ่งนะคะ สุนทรภู่นะคะ ต้นลูกเริ่มออกแล้วนะคะ กระถาง4 นิ้วจะอยู่ที่50 บาทค่ะ สุนทรภู่นะคะ ใบแข็งก้านแข็งนะคะ ตัวนี้ นี่อันนี้ก็เป็นม่านนางพิมพ์ค่ะ ม่านนางพิมพ์ก็จะมีต้นกระถาง4 นิ้วแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะ ส่วนม่านนางพิมพ์นี่ตอนเด็กก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆกัดมาเรื่อยๆนะคะ กัดได้จนเต็มใบเลยนะคะ ตัวนี้ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรจดชื่อไว้ได้เลยนะคะ โทรมาที่เบอร์ 0642824363 นะคะ ก็สามารถ โทรมาสั่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีไลน์มีเฟซก็ทักเฟซทักไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรก็โทรมาได้เลย หรือว่าชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าอยากดูบอนสีพันธุ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ อยากพาให้พาชมสวนอีกก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ หนูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เวลาหนูลงคลิปใหม่ๆจะได้ เห็นเป็นคนแรกๆ แล้วก็เข้ามาชมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะนกสดายุนะคะ ตอนโตสวยมากนะคะ ตอนเด็กมันจะออกโทนเขียวๆแบบนี้ค่ะ เขียวแล้วก็จุดนะคะ นี่อันนี้หนูมีแบ่ง90 บาทนะคะสำหรับนกสดายุค่ะ ก็ยังเขียวอยู่นะคะ ยิ่งโตมันถึงจะกัดแดงแบบนี้นะคะ สวยมาก ใช้เวลานิดนึงแต่คุ้มค่ามากค่ะสำหรับนกสดายุคือใบแข็งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีบุรีรัมย์นะคะ หนูมีแบ่งไซส์ที่ยังไม่กัดสีนะคะ ยังไม่กัดเขาเรียกอะไร ไม่ใช่ยังไม่กัดสียังไม่กัดเม็ดขาวมาแบบนี้นะคะ มีแบ่ง50 บาทค่ะ นี่ค่ะตาละแม่กุสุมานะคะ ตัวนี้มีแบ่ง35 บาทนะคะ ใครชอบโทนชมพูนะคะตาละแม่กุสุมาค่ะ ตัวหนึ่งก็เป็นตาละแม่จันทานะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่ง50 บาทเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะม่วงจรัสสกุลนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะสำหรับม่วงจรัสสกุลนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะ โทนแบบเข้มๆเลือดหมูนะคะ อันนี้มีเม็ดแดงนะคะ อันนี้ให้ไปเป็นรหัสกอไก่นะคะกอไก่ อันนี้ให้ไป60 บาทค่ะ ลูกไม้กอไก่นะคะ ลูกไม้กอไก่เนี่ยเหมือนจะมีต้นเดียวนะคะ เดี๋ยวหนูเช็คให้อีกทีแต่จะมีต้นนี้ค่ะ ที่มีจำนวนหลายต้นก็คือเป็นลูกไม้นะคะ นี่ อันนี้รหัสขอไข่นะคะ60 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ใครชอบโทนนี้ใบแข็งมากด้วยนะคะ อันนี้เป็นซับอำนวยนะคะ ต้นละ80 บาทค่ะซับอำนวยค่ะนางรากสดป้ายสวยๆแบบนี้ให้ไป150นะคะ กระถาง4 นิ้วค่ะ นางเกาสุริยานะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ เจอสิริโชคหนึ่งต้นนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ที่กัดโทนแบบชมพูนะคะ สวยมาก อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาสิริโชค120 บาทนะคะ มีต้นเดียวค่ะ กระถาง4 นิ้วนะคะ อันนี้เป็นดารารายนะคะ ดารารายสวยมากนะคะ แล้วก็ทรงดีมากนะคะ นี่สังเกตดูคือเขาจัดทรงของเขาเองสวยมาก อันนี้ให้ไปอยู่ที่ดาราราย250 บาทนะคะ ดารารายกระถาง6 นิ้วค่ะ กระถาง6 นิ้วนะคะ My Love นะคะ My Love กระถางละ80 บาทค่ะ อันดามันนะคะ อันดามันให้ไปอยู่ที่กระถางนี้อยู่ที่200 บาทนะคะ อันดามันนะคะ ตัวนี้สีสวยใบแข็งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมไม้ที่หนูเข้ากอไว้ด้วยนะคะสำหรับอันดามันค่ะ สายพระเนตรนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ สีโทนแดงนะคะ ตัวนี้จะแดงสวยมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เมื่อวานหนูพาไปชมต้นแม่มานะคะ อันนี้ตอนนี้จะมีกระถาง 6 นิ้วแบ่งนะคะ อยู่ที่กระถางละ 450 บาทนะคะสำหรับตัวนี้คือมันจัดทรงของเขาเองนะคะ สวยมากแล้วใบแบบนี้ค่ะ แข็งมากนะคะสำหรับสายพระเนตรให้ไป 450 ค่ะ เริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกัดเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นกระถาง 6 นิ้วนะคะสำหรับลูกไม้สาววาลิน ผสมกับอะไรไม่แน่ใจนะคะ มันจะได้โทนเข้มๆมานะคะ กระดูกเข้มมาก อันนี้ให้ไปกระถางละ 150 บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นองค์หญิงท้อฝันนะคะ ป้ายสวยมาก กระถางนี้หนูขออยู่ที่ 320 บาทนะคะ กระถาง 6 นิ้วค่ะ อันนี้เขื่อน เอานึกชื่อไม่ออกนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเขื่อนป่าสักนะคะ ตัวนี้จะหน้าเงามากนะคะ แดงเงาเลยนะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่กระถางละ150 บาทค่ะ เป็นกระถาง4 นิ้วนะคะฟอร์มแบบนี้นะคะ สวยเลย อันนี้สีกาญจนาภิเษกนะคะ เนี่ยสวยมาก อันนี้เริ่มกัดเม็ดมาบ้างแล้วนะคะ ต้นละ100ค่ะเนี่ยค่ะ อย่างสาวโพธารามหนูก็เพิ่งปลูกนะคะ อันนี้ค่ะ ตอนแรกก็ น่าจะปลูกมา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น2 อาทิตย์ที่แล้วหรือ3 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ มันก็กัดเร็วเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ต้นเหมือนกัน บางต้นก็ยังเพิ่งเริ่มค่ะ นี่ก็สาวโพธารามจะมีแบ่งด้วยนะคะ อยู่ที่35 บาทนะคะ นี่ สาวโพธารามเป็นไม้ที่พี่ๆได้ไปแล้วกลับมารีวิวกันเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่แบบ แข็งนะคะ แล้วก็ทน อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นไม้โทนขาวที่แบบกัดขาวเนี่ยค่ะ กัดขาวแต่ว่าแบบไม่อ่อนแอนะคะสำหรับสาวโพธารามนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ลองปลูกไว้พร้อมๆชุดที่แบ่งพี่ๆไปนะคะ ขยักไว้3ต้นเนี่ยค่ะ นี่สวยมากนะคะ บางใบก็เริ่มกัดมาเต็มแล้วนะคะสำหรับสาวโพธารามค่ะนี่ค่ะ วันนี้พามาดูต้นแรกที่ต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าสาวเมืองสิงห์นะคะ ถ้าเขากัดลายแล้วเห็นไหมคะ จะเป็นชมพูนะคะ สวยมาก ตอนเด็กๆมันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรออกโทนเขียวนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ ถ้ากัดเต็มแล้วสวยมากนะคะสำหรับสาวเมืองสิงห์ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา35 บาทนะคะ สาวเมืองสิงห์ เนี่ยค่ะนกสดายุนะคะ ตอนโตสวยมากนะคะ ตอนเด็กมันจะออกโทนเขียวๆแบบนี้ค่ะ เขียวแล้วก็จุดนะคะ นี่ อันนี้หนูมีแบ่ง 90 บาทนะคะสำหรับนกสดายุค่ะ ก็ยังเขียวอยู่นะคะ ยิ่งโตมันถึงจะกัดแดงแบบนี้นะคะ สวยมาก ใช้เวลานิดนึงแต่คุ้มค่ามากค่ะสำหรับนกสดายุคือใบแข็งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีบุรีรัมย์นะคะ หนูมีแบ่งไซส์ที่ยังไม่กัดสีนะคะ ยังไม่กัดเขาเรียกอะไร ไม่ใช่ยังไม่กัดสียังไม่กัดเม็ดขาวมาแบบนี้นะคะ มีแบ่ง 50 บาทค่ะ กวนอูนะคะ กวนอูจะเป็นโทนแดงนะคะ อันนี้หนูจะปลูกรวมกับนกวายุพักนะคะ เลย มันจะกอรวมกันอยู่นะคะ กวนอูจะมีแบ่ง 35 บาทนะคะสำหรับกวนอู แล้วก็นกวายุพักก็จะมีแบ่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ อันนี้เป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ อันนี้ป้ายซะเยอะเชียวนะคะ เหลือเขียวนิดเดียวเอง อันนี้ก็จะมีแบ่งกระถางละ 100 นะคะสำหรับไม้ป้ายไก่ทองประเสริฐนะคะ อันนี้ซูสีไทเฮานะคะ ก็มีแบ่งต้นละ 50 บาทค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรจดชื่อไว้ได้เลยนะคะ โทรมาที่เบอร์ 0642824363 นะคะ ก็สามารถ โทรมาสั่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีไลน์มีเฟซก็ทักเฟซทักไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรก็โทรมาได้เลย หรือว่าชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าอยากดูบอนสีพันธุ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ อยากพาให้พาชมสวนอีกก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ หนูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะคะ เวลาหนูลงคลิปใหม่ๆ จะได้ เห็นเป็นคนแรก ๆ แล้วก็เข้ามาชมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ